สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินถล่มซึ่งเป็น พิบัติภัยทางธรรมชาติชนิดหนึ่งซึ่งมักเกิดขึ้น ใน ช่วงที่มีฝนตกหนักๆนะฮะแล้วก็ในประเทศไทยก็เป็นประเทศที่มีฝนตกมาก ในแต่ละปีเพราะฉะนั้นพิบัติภัยเกี่ยวเรื่องแผ่นดินถล่ม หนีไม่พ้น ว่ามันจะไม่เกิดมันจะเดี๋ยวต่อไปนี้มันจะเกิดขึ้นทุกปี นะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ปัจจัยต่างๆที่สามารถจะทำให้เกิดแผ่นดินถล่มขึ้นมาได้ นะอันนี้ก็คือฝน นะฝนตกหนักมากๆในพื้นที่ที่มีความลาดชันค่อนข้างสูง นะครับและถ้าความลาดชัน ที่ค่อนข้างสูงนั้นในพื้นที่นั้นนะไม่มีต้นไม้อยู่เลยหรือมีต้นไม้ที่น้อยมาก นะปัญหาการเกิดแผ่นดินถล่มก็จะเกิดตามมาค่อนข้างรุนแรง นะเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดของเราณทุกวันนี้เราไม่สามารถจะ บอกให้ฝนตกได้แต่เราสามารถจะสร้างสิ่งที่กั้นไม่ให้น้ำไหลบ่าอย่างรวดเร็วได้ก็คือต้นไม้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือไม่ทำลายต้นไม้ไม่ตัดไม้ทำลายป่า อย่างไรก็ตาม นะ ปัจจุบันนี้ ปัญหาของประเทศไทยที่ประสบมากอยู่อันหนึ่งคือเรื่องตัดไม้ทำลายป่า นะแต่ก็ยังมีปัจจัยอีกตัวหนึ่งซึ่ง สามารถจะทำให้ <coughs> เกิดแผ่นดินถล่มซึ่งง่ายดายขึ้นมามากกว่าพื้นที่อื่นๆถ้าเปรียบเทียบพื้นที่สองพื้นที่ นะพื้นที่ที่มีลักษณะทางด้านธรณีวิทยา ที่เป็น หินแกรนิต <coughs> หรือหินภูเขาไฟ มักจะ เกิดแผ่นดินถล่มมากกว่าหินประเภทอื่นๆทั้งนี้เนื่องจากว่าหินภูเขาไฟและหินแกรนิตซึ่งมันเป็นกลุ่มของหินอัคนี มันจะมีแร่ชนิดหนึ่งซึ่งมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินั่นคือแร่เฟลสปา เฟลสปานี่เป็นแร่อะลูมิโนซิลิเกต แร่อะลูมิโนซิลิเกตเนี่ยสามารถจะรับน้ำจากที่ไหนก็ได้โดยเฉพาะจากน้ำฝน สามารถจะ <coughs> ดูดซึมน้ำฝนหรือ H2O ตัวนี้เข้าไว้ในโครงสร้างของมันแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแร่ดิน นะพอเปลี่ยนมาเป็นแร่ดินมันก็เกิดเป็นการผุพังที่ง่ายดายมากขึ้น ดินที่เกิดขึ้นกับหินชนิดนี้ก็ค่อนข้างหนาแต่มันเป็นดินที่ปนกันระหว่างดินเหนียวกับดินทราย เพราะฉะนั้นพวกนี้อุ้มน้ำได้ ในส่วนหนึ่งอุ้มน้ำได้และอีกในส่วนหนึ่งก็สามารถจะเคลื่อนที่ได้การเกิดแผ่นดินถล่มเนี่ยที่จริงมันมี2 step ก็คือถ้ามีการเคลื่อนที่แบบเป็นบล็อก เขาเรียกเกิดแบบสไลด์ไอ้พวกนี้ไม่ค่อยรุนแรงมันจะเกิดบนยอดเขาที่มีความชันมากๆแต่พอถึง ตอนล่าง แผ่นดินถล่มจะเปลี่ยนเป็นลักษณะของ flow ก็คือมีน้ำผสมพอเกิดมีน้ำผสมเท่านั้นแหละมันก็จะไหลไปค่อนข้างไกลบางครั้งไหลไปเป็นกิโลกิโลหลายกิโล แล้วมันก็จะทำให้น้ำฝน ที่ ชะล้างมันเนี่ยมี viscosity สูง viscosity คือความหนืด สูงเพราะฉะนั้นมันก็มีแรงปะทะค่อนข้างเยอะ นะเพราะฉะนั้นเวลามันเคลื่อนที่ผ่านไปที่ตรงไหนก็แล้วแต่มันก็สามารถจะขุดรากถอนโคนแล้วก็ พัดพาไปด้วยเสมออย่างเช่นตอไม้ที่ ถูกเราตัดทิ้งไว้นะฮะมันก็จะพัดพาไปจนกระทั่งมันสามารถจะไปทะลุทะลวงถึงบ้าน ประชาชนที่อยู่ทางด้านล่าง นะแล้วก็เกิด ทางโศกนาฏกรรมแผ่นดินถล่มแล้วก็ บ้าน ประชาชนเสียหายเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดที่เราควรจะรักษาพื้นที่ไว้ไม่ให้เกิดมีการถล่ม ที่ดีที่สุดที่มนุษย์สามารถทำได้ก็คือไม่ตัดต้นไม้ทำลายป่าคือต้องเก็บป่าไม้ไว้ให้ได้ยืนยงที่สุด ส่วนเรื่องของฝนเราไม่สามารถจะ บอกเทวดาบอกให้ตกแค่นี้ไม่มีทางเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้คือต้องรักษาป่าไม้ของเราไว้ให้ดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ